สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ตอนนี้ทีมช่างเพื่อนก็มาถึงแล้วทานข้าว ทานข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วเด้อ <coughs> นี่ตอนนี้เพื่อนกำลังเตรียมอุปกรณ์ที่จะลงงานเหตุงานต่อ <coughs> วันนี้พี่เพชรก็นี่เห็นไหม อันนี้คืออาหารปลานี่พี่เพชรจะมาลองฝึกให้ปลากินข้าวกันเด้อ นั่นไม่กินแล้ว เพราะว่าอย่างเพราะว่า ให้เพิ่นรู้ว่าหมองนี้มีอาหารกินไหม เห็นบ่คุณนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลาตะเพียนปลาตะเพียน เอาปลาตะเพียนมาแต่ใส่ เห็นบ้านนะ นี่เราก็นั่งอยู่บนศาลา ซุ้มปลาทองเลยไหมซุ้มปลาทองแล้วก็นั่งหย่อนขา แล้วก็ให้อาหารป่าไปนั่งฝึกให้เพิ่นรู้ว่าหมองนี้มีอาหารกิน นี่ไปให้เพื่อนกิน จะให้ทีละน้อยเด้อ ทีละน้อยอ้อมปลาตะเพียน ทีละน้อยค่อยๆฝึกไปฝึกไปพี่เพชรฝึกมาสามวันแล้วเพื่อนก็รู้แล้วว่าตรงนี้มีของกิน นี่เพื่อนก็จะมารอ ตอนนี้เช้า เช้าเช้าแบบนี้ก็ นี่ ดูงานกันต่อแล้ว นี่อันนี้ก็ซุ้มหลัง ที่สองติด โต๊ะ นั่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่พักเท้าก็เรียบร้อยแล้ว ฟังพี่ก็นี่ ติดตรงนี้เรียบร้อยแล้วไว้นั่งทานข้าวแล้วก็หย่อนขาลงนี่ ตอนนี้พี่เหมาก็กำลัง จะขึ้นซุ้มที่สามติดขอบ แล้วก็ที่พักเท้านี่ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียม ตู้เชื่อมเตรียมอุปกรณ์เพิ่นเยอะ นี่บรรยากาศตอนเช้าๆซุ้มที่สามซุ้มไทอุดรเด้อ นี่เห็นปะ หนึ่ง สองสาม ติดเชิงชายไปเรียบร้อยแล้ว หลังที่หกเลยนิดนึง อันนี้พี่เพชรอยู่ซุ้มหลังที่สี่เด้อ หลังที่สี่แล้วก็มองเข้าไปทาง ข้างในบ้านเรา เห็นไหม ก็จะเห็นบรรยากาศต้นไม้ร่มรื่นเดี๋ยวพี่เพชรจะเอาต้นไม้มาลงอีก ปลูกไปเรื่อยๆ เพราะว่าพี่เพชรชำไว้เยอะเดียว เลี้ยงเพิ่นไว้ ถึงเวลาค่อยเพิ่นแข็งแรงค่อยเอามาปลูก แต่วันนี้ พี่เพชรเลี้ยงบอลหูช้างเพื่อนออกลูกอีกแล้วเด้อ รู้สึกว่าจะมีช้างดำมาหนึ่งต้น ออกหลายต้นอยู่เดี๋ยวพี่เพชรจะไปเลี้ยงเพื่อนไว้อยู่ให้เพื่อนต้นโตกว่านั้นก่อน นี่บรรยากาศ หลังที่หก หลังที่เจ็ดก็จะขึ้นวันนี้ละมั้ง ตอนนี้ เตรียมทำงานกันต่อฟังขอบ ขอบริม คลองไส้เป็ดแล้วก็จะเป็นต้นข้าวเด้อนี่ กำลังออกร่วงเห็นไหมนะ ออกรวงแต่พี่เพชรจะเก็บไว้ให้ปลาเพื่อนกินเห็นไหม เพื่อนจะยาวไปทั้งแถบเลย นี่ ต้นข้าวก็จะยาวไปสุดนู่นจนถึงเป็ด ท้ายตรงเป็ดที่เราตั้งไว้นั่นแหละ นี่ตอนนี้ พ่อพ่อทีมช่างก็ เตรียมทำงานกันต่อลุยงานต่อ นี่นะ นี่แหละบรรยากาศ อากาศเปลี่ยนแล้วจะเข้าฤดูหนาวแล้ว นี่เพื่อนขึ้นโครงเสร็จรอแผ่นสังกะสีมาแล้วก็ จัด มุงทีเดียวแล้วมันก็จะร่มเป็นร่มเงาเด้อ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามองเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ร่ม โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆละเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย